สวัสดีน้องๆชาว อาร์ โอ วี Free Fire Roblox City กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเข้าสู่ช่วงล้างชาหนึ่งหนึ่งไม่เคยช้ำสมชักโลกไม่เคยแพ้คอกนะครับใครสนใจหนึ่งหนึ่งก็ add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับจองห้องยี่สิบนะครับไม่ใช่จองห้องยี่สิบทำคลิปนะครับลง YouTube นะครับห้าสิบบาทนะครับอืมใครอยากลง YouTube กับพี่ถ้าเกิดมาดูกันเมื่อพี่จะไปโกงไหมครับพี่บอกเลยนะครับไอ้พวก ที่มันบอกว่าร้องโปรร้องอะไรเงี้ยคอกทุกตัวครับพี่ไม่เคยร้องโปรนะครับพี่ไม่เคยอ้างนะครับพี่เจอตัวไหนพี่ก็ชนะตัวนั้นนะครับเพราะว่าพี่เป็นราชาหนึ่งหนึ่งนักตบคอกไม่ว่าจะเป็นนักแข่งหรือว่านักอะไรอดีตนักคงนักแข่งพี่เจอมาหมดแล้วเว้ยใครเจ๋งๆอ่ะพี่อยากเจอว่ะในหนึ่งหนึ่งอ่ะพี่ไม่เคยแพ้ใครเลยเว้ยพี่ไม่ได้โม้นะเว้ยเออถ้าพี่โม้พิมพ์คำว่าพี่คอกมาได้เลยครับน้องๆเดี๋ยวเออ โอ้เจอไอแวนไอแวนเนี่ยพี่ชนะสบายคอกๆเนี่ย ชนะสบายเลย อืม อ่าให้เราออกเป็นอ่ารองเท้านะครับออกรองเท้าชิ้นแรกนะครับให้เราออกเป็นอ่าชิ้นนี้นะครับน้องๆอ่าชิ้นนี้นะครับอ่าโอเคแบบนี้เราชนะมาแล้วนะครับน้องๆอ่าถ้าพี่แพ้ตาเดียวน้องพิมพ์คำว่าคอกมาได้เลยเออพิมพ์คำว่าคอกมาได้เลยเออเอ้ยไอไอแวนเอ้ยมึงเอ้ยโจมตีได้ไงเฮ้ยเอ้ยโปเปล่าไอ้โปเอาอยู่ในพุ่มโป โปโปโปพี่อยู่ในพุ่มแล้วมันโจมตีได้ไงวะเอออยู่ในพุ่มโจมตีได้ไงวะคอกเฮ้ยผิดปกติ ผิดปกติคอกเอ้ยมึงเอ้ยไอ้แวนเอ้ยมึงยิงดีสตันยิงเอ้ยเฮ้ยเพิ่ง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 เอ้ยเฮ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 ้ยอ่ะอยู่ในพุ่มยิงนะโปนะอ่ะอยู่ในพุ่มยิงนะโปนะเอาโปนะโปนะเฮ้ยโอ้โหมันเปิดหัวร้อนใส่เลยว่ะมันเปิดโหมดหัวร้อนใส่เลยเปิดโหมดหัวร้อนใส่เลยเหรอวะน้องเปิดโหมดหัวร้อนใส่เลยวะเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงน้องแป๊บนึงแป๊บนึงก่อนดิเฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแวน แป๊บนึงแป๊บนึงแวน เฮ้ยแป๊บนึงเอ้ยเอ้ยแวนแป๊บนึง กูโดนมึงเล่นแน่กูดูส่วนเนี้ยโอ้ โอ้แพ้แล้วเว้ย ไม่มันไปเก็บเลือดไอ้แวน ไม่มันเก็บเลือดทำไมอะแวนเอ้ยแวน แพ้แล้วเราแพ้แล้วเราแพ้มันแล้วเนี่ยโอ้ยแวนโปไอ้แวนโปมันเก็บเลือดนะมึงอย่าไปเก็บเลือดดิแวนคอกเอ้ยไม่มันโปครับมันโปเก็บเลือดครับมันคอกโปเก็บเลือดเอามันจบป้อมแล้วเอาดูดิโอ้โหไอ้แวนโอ้ยโอ้โห ทุกคนดูดิคอกจัดเลยอ่ะไม่มันโป ไอ้แวนมันโปตะกี้มันตะกี้มันไม่เก็บโอ้โหกูแพ้เอ้ยอย่าเพิ่งยังไม่แพ้เว้ย ใช้โปเลยคอกแวนใช้โปเหรอเจอโปมันเยอะแล้วไหมพี่ไม่พี่บอกตรงนี้แหละพี่ไม่เคยแพ้โปเลยด้วยขนาดพี่เจอโปก็จริงด้วยเออแต่พี่ไม่เคยแพ้โปด้วยเออ อืมบอกไว้เลยพี่ไม่เคยแพ้โปนะเว้ยเออถึงพี่จะเจอโปจริงๆอ่ะเออ โปจริงๆอ่ะโปเหรอโปเหรอแล้วพี่บอกมันกับโปเหรอวะ อ่ะโปเหรอ โอโปโปเหรอ โปเหรอไอ้คอก โปเหรอไอ้คอก โปโปเหรอไอ้คอกถอยก่อนให้มันโปนโปนโปถอยก่อนเอ้ยถอยก่อน มันโปนโปถอยก่อน โปนโปนโปถอยก่อน โปเหรอถอยก่อนถอยก่อนโอเคเอามึงก็ดิมึงยิงในพุ่มดิมึงยิงในพุ่มดิอ่ะถ้ามึงยิงในพุ่มได้มึงโปนะอ้าวไหนมันเดินถอยแสดงว่าไม่ใช่แสดงว่ามันยังไม่เปิดโปไอ้พวกเนี้ย อืมไอ้พวกพวกเปิดโปอ่ะมันเอาจริงๆนะ ถึงมันจะเปิดโปยังไงก็ช่างอ่ะพี่ก็ชนะมันเหมือนเดิมเลยเว้ยเพราะพี่เป็นราชาหนึ่งหนึ่งแล้วตกคอกเว้ย เออมึงเปิดโปดิกูอยากเจอมึงเปิดโปว่ะไอ้แวนอืม เอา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 โดน skill เอา เอาโดน skill ได้เอาเอา skill อยู่ในพุ่มโดน skill เอาเอาเอาโปเหรอโปเหรอฮะโปเหรอโปเหรอไอ้คอกโปเหรออ่ะ อ่าดูดิดูดิอ่าเข้าพุ่มมานะอ่าเข้าพุ่มมานะ เอา เอาผิดปกตินะไอแวนผิดปกติหลายรอบแล้วนะผิดปกติซอยป้อมเหลาชิงเหลาชิงเลยครับทุกคนช็อตนี้เหลาชิงได้นะครับเพราะมันคอกครับอืมไอ้ไอ้คอกแวนเหลาชิงเออเราไม่ต้องไปเก็บเลือดหรอกเว้ยเราเก็บเลือดตรงนั้นถือว่าเราคอกครับเราไม่ต้องไปเก็บหรอกครับ ระดับสูงไม่มีการเก็บเลือดครับเออระดับพี่ไม่มีการเก็บเลือดครับต่อให้ตรงตรงข้ามเป็นโปรก็ช่างนะเว้ยเออมันก็ไปเก็บเลือดแล้วมึงไม่ต้องห่วงหรอกมึงเก็บไปเลยเดี๋ยวกูเข้าพุ่มดูอ่ะเดี๋ยวกูเข้าพุ่มดูถ้ามึงโจมตีกูได้มึงโปรถ้ากูมึงโจมตีกูได้กูอยู่ในพุ่มอ่ะมึงโปร อ่ะอ่ะ อ่ะ อืม มา ซิงเหรอ กะเลยนะขายน้องคอกไอ้โปมาดิโป อ่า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 เนี่ยอืมเอ้ยมันยังไม่เปิดไม่ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องคิดว่ามันไม่ใช่โปรนะแค่มันยังไม่เปิดโปรใส่พี่แค่นั้นเว้ยเอาจริงๆไหม เออแค่มันยังไม่เปิดโปรใส่พี่พี่ไม่ได้อ้างนะครับว่าพี่เจอไอ้นี่มันชอบร้องว่าเจอโปรก็มันโปรจริงอ่ะก็มึงดูดิมันโปรจริงไหมล่ะโปรจริงไหมล่ะไอ้แวนโปรจริงไหมล่ะโปรจริงไหมล่ะโปรจริงไหมล่ะไอ้มึงอยู่ในอ่าโอเคอ่าโอเคไม่กล้าบอส บอสเออบอกแล้วถ้าพี่เจอแวนพี่ชนะง่ายๆเว้ยแต่อันนี้พี่แค่อยากเล่นกับมันเฉยๆอยากให้มันตื่นเต้นอยากให้คนดูเขาตื่นเต้นครับอืมจริงพี่ชนะมันภายในสองสองวิเลยก็ได้นะเว้ย อืมไม่พี่ชนะมันภายในสองวิเลยก็ได้นะเว้ย เอออ่ะถ้ามันถ้ามันมี stack มันจะตัวมันจะเร็วนะครับเราห้ามไปเปิดมันในป้อมนะครับเอ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแวนใจเย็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 นเอออย่าเพิ่งใจเย็น ใจค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันแวนน้องเดี๋ยวพี่ค่อยเอาจริงโอ้แล้วเราไม่รีบจบมันวะเราจะเล่นกับมันทำไมวะคอก ไม่ถ้าพี่จะเล่นรีบเล่นกับมันทำไมวะพี่ไม่จบป้อมมันไปเลยวะ เออก็ดูครับคืนนี้นะครับถ้าเชลเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอายิงในพุ่มอ้าวมีพิรุธหนึ่ง step อยู่ในพุ่มแล้วยิงได้มีพิรุธหนึ่ง step น้องๆทุกคนอ่าดูนะครับว่ามีพิรุธหนึ่ง step ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าพี่อยู่ในพุ่มนะครับว่ามันจะยิงในพุ่มได้อีกไหมอ่ามีพิรุธหนึ่ง step อืมมีพิรุธสอง step ไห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 มมึงมีพิรุธไหมเอ้ยมันตีติด stun ดีจังอ่ะเฮ้ย เอ้ยมึงตีติด stun ดีจังอ่ะ เอ้ยมันตีติด stun ตีตีติด stun เหรอคอกโปมึงโปอืมตีติด stun โปติด stun เหรอมันใช่โปติด stun เหรอคอกแวนโปติด stun ใช่ไหมอืมโปติด stun ให้จบเลยไหมทุกคนเฮ้ยจบเลยดีกว่ามั้งจบหรือไม่จบดีครับทุกคนจบเลยดีกว่ามั้งเออขออีกตัวเอาได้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 โปได้ได้ได้มันขออีกตัวหนึ่งนะครับอืมได้พี่จัดให้ ขออีกตัวหนึ่งมันขอร้องเออขอร้องเออขออีกตัวหนึ่ง เออ <laughs> เอ้ย ไม่ขนาดโปยังต้องขอร้องพี่อีกตัวหนึ่งอะครับน้องๆไม่ขนาดโปมันยังต้องขอร้องพี่ครับดูดิเห็นปะโปยังต้องขอร้องอีกตัวหนึ่งอะมันขนาดเล่นโปมันยังขอร้องอีกตัวหนึ่งอะใครดูนะถ้าพี่ให้มันอีกตัวหนึ่งมันจบบ้านพี่เลยนะใครดูนะมันเปิดโปแล้วช็อตเนี้ย มึงจะเปิดโปอมตะใส่ใครห้ามเปิดโปอมตะเหรอ อ่ะมึงจะเปิดโปอมตะเหรอ อ้าวโหนี่มันยิงแรงกว่าเดิมเนี่ยใช่เลยเปิดโปแน่นอนเปิดโปแล้วใช่ไหม อ่ะเปิดโปรแล้วใช่ไหมเราต้องถามมันก่อนอ่าเปิดเดี๋ยวต้องถามมันก่อนนะครับว่ามันเปิดโปรแล้วใช่ไหมเปิดโปร แล้วแล้วใช่ใช่ไหม ไอแวนมันเปิดโปรแล้วใช่ไหมพี่ดูทรงแล้วมันน่าจะเปิดโปรแล้วช็อตเนี้ยเออเราต้องวัดกับมันตัวสุดท้ายเลยนะครับทุกคนมันเปิดโปรแล้วครับมันบอกขออีกตัวหนึ่งครับมันแสดงว่ามันต้องเปิดโปรแล้วครับอืมมึงเปิดโปรเดี๋ยวพี่ก็จัดให้พวกเปิดโปรอ่ะเออ เปิดโปรเหรอมึงคอก เปิดโปรเดี๋ยวกูเปิดมึงเอ้ยนี่ไงว่าแล้วมันโปรล็อก skill เฮ้ยโปรล็อก skill ไอแวนเฮ้ยมันใช้โปรล็อก skill ครับไอแวนใช้โปรล็อก skill เอ้ยไอแวนใช้โปรล็อก skill มึงดูดิเอ้ยเฮ้ยทุกคนดูดิเฮ้ยล็อก skill ใช้ skill ไม่ได้เลยเฮ้ยโปรโปรล็อก skill เหรอ โปรล็อก skill เหรอไอแวนโอ้โหมันใช้โปรล็อก skill พี่ skill ใส่มันไม่โดนเลยเว้ย โอ้ว่าแล้วไอแวนโปรล็อก skill ทุกคน โอ้ ว่าแล้วเกือบเกือบโดนมาเลยเว้ยมันใช้โปรล็อก skill คือคือมันล็อก skill ใส่พี่อ่ะคือมัน skill ใส่พี่ได้รัวๆเว้ยแต่พี่ skill ใส่มันไม่ได้คือถ้าพี่จะ skill ใส่มันใช่ไหม ตัวมันจะจะหลบอัตโนมัติเลยเนี่ยสมมติถ้าพี่ลาก skill อย่างนี้ใช่ไหมมันรู้อยู่แล้วตัวมันจะหลบได้อัตโนมัติเลยนะถ้าพี่ถ้าพี่กด skill หนึ่ง skill สองเนี่ยคือตัวมันจะหลบ skill ได้เว้ยนี่เขาเรียกว่าโปรล็อก skill น้อง ที่เจอของจริงแล้วเว้ยเจอโปรล็อกของ skill ของตาแรกเว้ยเนี่ยพี่เพิ่งเจอตาแรกนี่แหละครับ อืมแล้วถ้าพี่เนี่ยทุกคนอ่ะถ้าพี่ใส่ skill ใส่มันเนี่ยมันไม่โดนหรอกเว้ยเออมันไม่โดนหรอกเว้ยเพราะว่ามันล็อกมันหลบ skill ได้ครับ อืม อืม มึงหลบ skill ได้เหรออีกสี่สิบวิเดี๋ยวกูเอามึง กูยังไม่มีดาบ slow อ่ะเดี๋ยวกูรอมีดาบ slow ก่อนเดี๋ยวรอมันอีกสี่สิบวินะครับแล้วพี่เอามันแล้วครับไปเด็ดเดี๋ยวจะไปเด็ดศึกแล้วนะครับจะเอาแล้วนะครับจะเป็นการแบบคิวคอกแล้วนะครับเป็นการโอ้โหออกดูเลือดด้วย เอ้ยมาดิ มาดิตัวสุดท้ายแล้วนะมาดิ เออตัวสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยลีลาไหวแบนมันคลิปมันนานนะเว้ยคนดูเขาไม่ชอบคลิปนานๆนี้ครับ ไอ้คนดูเขาไม่ชอบคลิปนานๆอย่างนี้ครับมึงรอของไม่รอหรอกกูไม่รอหรอกมึงจะรอของอะไรน้องกูไม่รอแล้วกูเล่นแล้วกูไม่กูไม่รอแล้วกูเล่นแล้วกูเล่นแล้วกูไม่รอของแล้วมึงจะรอของอะไรฮะมึงจะรอของอะไรฮะมึงจะรอของอะไรมึงจะรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งดิเอ้ยอย่าเพิ่งดิแวนใจเย็นใจเย็น โอ้ยกูโดนแล้วช็อตเนี้ย เออ โอ้ยเกือบโดนมันว่ะ กูสนกูดันคลิปกูจบละ จับจบละ จบละกูเล่นจบเลย กูเอาจบเลย ไม่กูเอาจบเลยไม่กูเอาจบเลยกูเอาจบเลยคอกโปเหรอมึงคบโปเลยคอกโปเหรอโปเหรอเอาคาคอกเลยมึงรอของอะไรมึงจบเลยไม่ไม่สนใจโปใช่ไหมเจอโปเราต้องจัดเลยครับอืมเราตีดิบได้เลยเจอโปเงี้ยโปคอกอ่ะเอ้ยแวนเอ้ยเลิกเล่นโปสักทีเหอะเกมขยะเงี้ยไม่เกมไม่ขยะมีแต่พวกขยะเล่นครับน้องๆเกมก็คอกเงี้ยครับมีแต่พวกโปขยะขยะขยะเล่นครับพี่ก็สามารถชนะโปได้สบายสบายนะครับขนาดไอแวนเป็นโปคอกพี่ยังชนะมันได้เลยเห็นปะเออไอโปคอกพี่ไม่เคยแพ้คอกหรอกครับมึงใช้โปเหรอโอ้ยคอกจัดเลย